สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้มาแชร์วิธีการทำซาลาเปา ให้มีแป้งที่นุ่มฟูเหมือนก้อนเมฆแบบนี้ค่ะ สูตรนี้ใช้แป้งสาลีตัวเดียวค่ะ และวันนี้นะคะ นุชทำเป็นไส้ผักขม ผัดกับเนย รสชาติอร่อย ไปดูวิธีทำกันค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามถ้วยตวง เกลือครึ่งช้อนชา ผงฟูหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะค่ะ ยีสต์หนึ่งช้อนชา กับอีกครึ่งช้อนชาค่ะ ค่อยๆผสมน้ำอุ่นนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนผสมกันไปเรื่อยๆจนไม่เหลือฝุ่นแป้งเลยนะคะ หากแป้งยังไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ให้เพิ่มน้ำอุ่นเข้าไปอีกค่ะ แต่ต้องค่อยๆใส่ไปทีละนิดนะคะ แล้วค่อยๆคนแป้งไม่ให้เหลือฝุ่นแบบนี้ หลังจากนั้นผสมน้ำมันรำข้าว ยี่สิบมิลลิลิตร ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนวดแป้งไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะร่อนนะคะ ไม่ติดมือ และเนื้อแป้งเนียนเข้ากันดีค่ะ นุชใช้เวลาในการนวดนะคะ ราวๆสิบนาทีค่ะ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นนะคะ เมื่อได้เนื้อแป้งเนียนเข้ากันดีและไม่ติดมือแบบนี้แล้วนะคะ ให้ปิดฟิล์มหรือคลุมผ้าพักไว้สามชั่วโมงค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของไส้กันค่ะ ไส้ผักขมของเราวันนี้นะคะ นำผักขมเด็ดเอาเฉพาะใบค่ะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมาลวกในน้ำเดือดนะคะ หลังจากลวกประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาแช่ไว้ในน้ำเย็นค่ะ บีบคั้นเอาน้ำส่วนเกินออกนะคะ แล้วเอามาสับให้เป็นเส้นเล็กๆ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลาง แล้วก็ใส่เนยจืดลงไปค่ะ รอให้เนยจืดของเราละลายก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หัวหอมหั่นเต๋าลงไปค่ะ หัวหอมนะคะ นุชใช้ประมาณครึ่งหัวเล็กค่ะ สับเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ แล้วผัดให้หอมเลยค่ะ เมื่อหัวหอมหอมแล้วนะคะ เราจะใส่ผักขมลงไปผัดต่อค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล สาม ช้อนชาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา ซอสถั่วเหลือง หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ชิมรสชาติหวานนำเค็มตามหรือชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ หลังจากสุกแล้วนะคะ เรามาตักพักไว้ค่ะ ให้เย็นก่อนนะคะ หากมีน้ำและแฉะจนเกินไปเวลาห่อจะทำให้แป้งเละได้ค่ะ สามชั่วโมงผ่านไปค่ะ แป้งขึ้นฟูเท่าตัว หลังจากนั้นเราจะมานวด เพื่อไล่อากาศออกไปจากแป้งค่ะ แป้งอาจจะติดมือนะคะ ทำให้นวดยาก เราจะทาน้ำมันพืชลงในมือก่อนนะคะ แล้วมานวด จะทำให้การนวดของเรานั้นง่ายขึ้นค่ะ นวดแล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมนะคะ เราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนค่ะ จากนั้นคลึงเป็นก้อนกลมอีกทีนึงค่ะ ทำเป็นก้อนเล็กลงนะคะ จะได้ง่ายในการตัดแบ่งค่ะ จากก้อนกลมนะคะ เราจะคลึงให้เขายาวออกมาค่ะ อย่าลืมคลุมแป้งส่วนที่ยังไม่ได้นวดด้วยนะคะ เพื่อกันไม่ให้โดนลมค่ะ แป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ตัดแบ่งแป้งเป็นก้อนตามขนาดของซาลาเปาที่เราต้องการเลยค่ะ หากชอบแป้งหนาๆนะคะ หรือลูกใหญ่ๆหน่อยค่ะ ก็ตัดให้ใหญ่กว่านี้ได้ค่ะ คลึงเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องคลึงมากค่ะ จากนั้นปั้นไส้ผักขมแล้ววางไปบนแป้งได้เลยค่ะ วิธีการห่อนะคะก็ไม่ได้เน้นสวยนะคะ เน้นห่อง่ายค่ะ แป้งจะยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็นุ่มมือด้วย วางไว้บนกระดาษไขนะคะ อย่าลืมนะคะว่าแป้งซาลาเปาที่เราห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลุมผ้าหรือว่าคลุมแรปไว้ทีนึงนะคะ จะได้เป็นการบ่มแป้งไปในตัวและแป้งก็จะหน้าแป้งจะได้ไม่แห้งด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ก่อนนึ่ง สามสิบ นาทีค่ะ ครบ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จัดเตรียมลงซึ้งนึ่งได้เลยค่ะ บางชิ้นจะอ้าออกนะคะ เพราะส่วนนั้นมันบาง เวลาแป้งฟูขึ้นมา ก็เลยทำให้ปริแบบนี้ค่ะ ก็ใช้มือนะคะ กดปิดได้เลยค่ะ วันนี้ทำเยอะนะคะ ก็วางไปแบบเบียดเบียดกันเลยค่ะ แนะนำนะคะว่าอย่าเบียดกันแบบนี้ค่ะ เพราะเวลานึ่งเขาจะฟูขึ้นมาทำให้ก้อนซาลาเปาติดกันค่ะ แบบนี้ ใช้ไฟกลางในการนึ่งไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ มีลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ลูกเล็กก็จะเป็นไส้ผักค่ะ ส่วนลูกใหญ่นะคะจะเป็นไส้หมูสับ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ซาลาเปาไส้ผักขม ขาวนวลนุ่มฟูเหมือนก้อนเมฆแบบนี้ค่ะ รสชาติอร่อยทานง่ายไม่ติดเหงือกไม่ติดฟันค่ะ ทำไว้เยอะนะคะ สามารถแช่แข็งไว้ทานได้นานค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mama Boonyamee และเพจ Mama Boonyamee ด้วยนะคะ กดคอมเมนต์มาพูดคุยและทักทายกันได้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Mama Boonyamee ค่ะ